สวัสดีค่ะ วันนี้มีกล่องดำมานำเสนอกันนะคะ ก็ได้มาจากงานของ Sephora เขาเปิด เป็น Sephora Where Beauty Beats นะคะ แล้วก็ไปงานเนี่ยก็มีกิจกรรมเยอะ แล้วสิ่งที่ได้มาก็คือกล่องนี้นะคะ หนักมากๆ ก็เลยเอามาให้ดูว่าในกล่องนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะคะ นะเปิดแล้วนะ นี่อลังการสุดๆนะคะ ก็นอกจากตรงนี้เนี่ยเราก็ยังเปิดตรงนี้ได้อีกนะคะ จะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์อยู่มากมาย ก็ในทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขามี ใน Sephora นะคะ ก็ เดี๋ยวดูทีละช่อง อันนี้เป็นแชมพูแล้วก็ conditioner ของ Living Proof นะคะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้เป็น Makeup Breakup Cool Cleansing Oil ค่ะ มาทางด้านฝั่งนี้กันบ้าง มีอยู่หลายสิ่งหลายอย่าง อันนี้ของ Percy and Reed นะคะ แล้วก็มีลิป อันนี้ที่เขาบอกว่าดีมากๆของ Stila นะคะ แดงมากเลย แล้วก็ Primer ของ Living Proof ค่ะ สำหรับผมนะคะ ใช้อะไรยังไงเดี๋ยวต้องไปลองกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีของ Living Proof อีกชิ้นหนึ่ง ดูก่อน เป็น Styling Cream ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เดี๋ยวค่อยๆหยิบออกมาทีละส่วนเนาะ นี่ อันนี้ก่อนเลย Stila เป็น Stila in the Light Eyeshadow Palette นะคะ มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 สีค่ะ นี่ก็มีสีประมาณนี้ แล้วก็ ให้อะไรมาด้วยนะ เป็นแท่งๆ เดี๋ยวนะคะ ก็มี Stila Smudge Stick Waterproof Eyeliner ค่ะ สี น้ำตาล ก็ครบครันเลยทีเดียวนะคะ Stila ผ่านไป Marc Jacobs Beauty นำมาจำหน่ายแล้วใน Sephora นะคะสำหรับอันนี้เป็นอายไลเนอร์ค่ะ ลองดูแล้วนิดนึง น่าใช้มาก หรูหราอลังการนะคะ นี่หัวเล็ก สำหรับอันนี้ของ Percy and Reed ค่ะ Shine and Fragrance Spray นะคะ ก็เอาไว้สเปรย์ให้ผมหอมๆเนาะแพ็กเกจหนาแน่นมาก เป็นแบบนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ ยังไม่หมด ยังมีด้านในอีกค่ะ โอเค ข้างล่างก่อนค่ะ เป็นมาสก์ของ For Beloved One ส่วนในนี้ มีอะไรนะ ห่อมาอีกชั้นหนึ่งนะคะ ชักจะเริ่มเละเทะละ เดี๋ยวเลื่อนก่อน ตรงนี้ ก็นี่ของทาร์ตนะคะ มีทั้งหมด 5 ชิ้นด้วยกัน สวยงาม อันนี้ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งที่หลายๆคน อยากจะได้แล้วก็มีในเมืองไทยแล้ว สีสวยมากๆ ตัวนี้นะคะ Flush อันนี้เป็นออยนะคะ เขาบอกว่าใช้ 2-3 หยดใช้บนใบหน้าแล้วก็ลำคอ อันนี้ยังไม่ได้แกะ เป็น Eye Treatment ค่ะ สีม่วงม่วงสุดท้ายก็เป็น Light Camera Lashes Mascara ค่ะ แต่เจ้ากล่องนี้ยังเปิดได้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู นอกจากตรงนี้ส่วนข้างบนแล้วก็ในช่องนี้แล้วเนี่ยเขายังสามารถที่จะเปิดด้านข้างได้ทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เปิดด้านล่าง เก็บของได้อีกด้วยค่ะ ได้ทั้งสองข้างนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะของที่ได้มาจาก Sephora นะคะ จากงาน Where Beauty Beats เดี๋ยวอันไหนใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมารีวิวกันอีกทีนึงนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย